นะครับมังกรศิษย์เจ้าพ่อเจ้าแม่ดงขุย
พ่นไฟด้วยอ่ะ
เอาแล้วเลื้อยแล้วครับเลื้อยแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาอาเซนมาเที่ยวงานงิ้วนะครับที่ ดงขุยนะครับงานงิ้วที่ดงขุยนะครับก็พาอาเซนเนี่ยเขาอยากจะมาดูมังกรใช่ไหมมังกรกับอะไร กับสิงโตใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้ได้เวลาที่มังกรกับสิงโตจะแสดงแล้ว ยิ้มให้เพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับอาเซนวันนี้อยู่ไหนมาดูอะไรวันนี้
เสียงมันอาจจะ
มาดูอะไร มาดูมังกรเหรอนะเขาก็แสดงหรือยังนะ ใจเลยใช่ไหมกำลังเตรียมตัวนะครับมังกรกำลังเตรียมตัว แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ถ้ามังกรกับสิงโตออกมาจะกลัวไหม กลัวไหมไม่กลัวเหรออ๋อเดี๋ยวจะรอดูนะว่ากลัวหรือไม่กลัว เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วมาแล้ว กลัวเปล่ากลัวเปล่าไม่กลัวนะไม่กลัวโอ้
นะครับสัญญาณ ของการเปิดตัว เพื่อรำถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่ดงขุยเริ่มขึ้นแล้ว เอาเฮ้ ขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว มาแล้ว เสียง กำลังใจมาเอาครับ มันต้องอย่างนั้น ใครมีวิดีโอถ่ายวิดีโอไว้ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ หลายๆที่ นะครับจากอำเภอหรือจากจังหวัดที่มานะครับที่มาเชียร์แล้วก็มาชมด้วย นะครับมาชมสิงโตของ
รอบแรกจะเป็นสิงโตก่อนนะครับแล้วก็พลุโอ้ย
ศิษย์เจ้าพ่อเจ้าแม่ดงขุย ตอนนี้สิงโตกำลังว่ายฟ้าดินอยู่นะครับ ว่ายฟ้าดิน
สิงโตมีกี่ตัวเซนสิงโตมีกี่ตัว
เดี๋ยวอีกสักครู่
นับเลย
สเต็ปเราก็จะไปเรื่อยๆนะสเต็ปเราก็จะไปเรื่อยๆ
มันมากกว่านะแม่โอเค กลัว
ปีที่แล้วมีอยู่
กลัว
4ปีนี้เพิ่มอีกอ่ะ อ๋อลืมไป ลูกหลานมาอีก
ดู
เฮ้
มาใกล้แล้วเซมาใกล้แล้วดูเห็นไหม
มันต้องทำได้อะ
นู่นสิงโตจิ๋ว
ตอนนี้ สิงโตก็ไปทักทาย นะไปทักทายพ่อแม่พี่น้องนะไปทักทายพ่อแม่พี่น้องอยู่
นี่มาใกล้แล้วดูนะ
รอบบริเวณเลย
นู่น ไม่ดู
มันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ มันเป็น
ดู
สิ่งที่คุ้นตาชินตา คือพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มา
โอ้ยตัวนี้ตัวจิ๋วตัวนี้ตัวจิ๋ว ตัวนี้เท่กับเพื่อนครับมีสองสีฮะสีแดงกับสีขาว
ผ่านพ้นไปนะ สำหรับสิงโต
มาแล้วมาแล้วเตดู ทางนู้นมังกรก็เริ่มแล้วครับเริ่มจัดขบวนแล้วเตรียมแล้วครับมังกร
คิวต่อไป คราวนี้แหละ
เอ้ย
ตัวที่นอนอยู่นี่แหละพี่น้องครับหินเขียวๆนอนอยู่นี่แหละ คราวนี้เป็นทีของมังกรบ้างละ สิงโตเล่นไปแล้วมังกรพร้อม
เอาแล้วครับมังกรมาแล้ว
เลย
เตมังกรมาแล้วมังกรน่ะ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ดู
ได้เสียงปรบไม้ปรบมือสู้ตาย
โอ้ย
มาแล้วครับมังกร
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
แหงครับมังกรเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ดงขุย
พ่นไฟด้วยอ่ะ โอ้ย
มาเล่นแล้ว
เฮ้ยนี่
ดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
เฮ้ย ดูดิดูดิ โอ้ยมังกรอ่ะดูดิ โตเบลเลอร์เลย
พยายามนะพยายามแต่ควันด้วย
โอ้ย โอ้ย
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือถ่ายวิดีโอไว้เท่านั้น
เสียงพลุอย่างดังเลย
อยู่ใกล้ไม่ได้
มังกรหน้าบึ้มเลยแต่นี่หน้ามังกร โอ้
เอาดูครับ
โหคารวะเจ้าพ่อ
ต้องพร้อม นะครับทุกคนต้องพร้อม ใครไม่ไหวรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเร็วๆ
โอ้ยมาอย่างใกล้แล้วเต้เลยมาแล้วมาแล้ว
ใครเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเร็วๆ
นี
เอาแล้
่
ว ทางไหนเอ่ย
หน้ายังโหดไหมเซนหน้าโหดเนาะ ผมต้องเปลี่ยนเลยหัวเนาะหนัก
อะไร อ๋อขอบคุณครับ วันนี้ ผู้สวยๆครับผู้
เฮ้ยกูไปแล้ว
โอ้โหสุดยอดสวยงาม นะครับ มังกรล้มกัน เอาเลย ลุงขุยโชว์บ้างนะเฮ้ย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  คนเล่นมันก็สนุกสนานไปด้วย นะครับมันยอมรับตัวเองไปว่าถ้าเล่นอย่างนี้แล้วมัน ชื่นใจ ตอนนี้มังกรขดตัว ไปแล้วมาแล้วทีมชุดใหม่ เอ้เอ้เอ้
พ่นไฟแล้วพ่นไฟแล้ว
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เอาแล้วครับมาแล้วอีกชุดหนึ่ง
เอ้ยพ่นไฟแล้วครับพ่นไฟแล้วเออ
โอ้สุดยอดของความอลังการครับงานนี้ นะครับอลังการจริงๆ อ๋อ เออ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 เอาเราว่าลอดตัวแล้วเฮ้ยทำไงทำไงตัวบิดเลยเฮ้ยบิดแล้วบิดบิดไปไหนว้าวเฮ้ยข้ามได้เว้ย โอ้ยเฮ้ย มันเอาแท้เลยฮะ
ต้องเปลี่ยนกันเรื่อยเลยนะหัวเนี่ยแน่นอนหนัก มาแล้วเซนดูนะดูนะมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
อย่าไปใกล้ตรงนั้นก็ดูไม่ได้ เออเออเออ เออเออเออ เออ เออ เออเออไง เออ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  เอาแล้วครับ มังกรนะครับตามคาบลูกแก้วจะคาบได้ไหมเอ่ย เฮ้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  ขอบคุณพี่น้องที่นครสวรรค์ด้วยนะครับมาช่วยกัน เรามาช่วยกัน หัวนะครับส่วนหัวต้องเปลี่ยนกันตลอด นะครับต้องเปลี่ยนกันตลอด ทีมสีไม่เหมือนกันเอาแล้วเหลือแล้วครับเหลือแล้วเอาตบมือหน่อยเร็วตบมือหน่อย โอ้ยเอาแล้ววะเฮ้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  ส่วนหัวนะฮะสิบเอกชำนาญโพสี นะครับ คนบ้านเรา นะคนดงขุยเรานี่เอง นะครับเป็นทหารอยู่ ที่ค่ายพ่อขุนผาเมือง นะครับ น่าจะติดสิบ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาแล้วสไลด์ตัวเองอีกแล้ว โอ้ยตัวเพื่อนแล้วไงก็ไม่รู้ขยันจังเลย เฮ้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  แม่ขยันเช็ดเนื้อเช็ดตัวจัง เฮ้เฮ้ มังกรตามคาบตามคาบแก้วตามคาบแก้วลูกแก้วจะได้ไหม ช้าๆนะครับ แก้วช้าๆมังกรจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ทีมงานดูด้วยใครเหนื่อยเปลี่ยนกัน เอาละวะเฮ้ยอย่า คนถือแก้วเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวเล็กแล้วโอ้ยมันเป็นตัวเล็กด้วยจะตามมันทันหรือวะน่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ไปแล้ว11 2,000บอกว่า คนแน่ เฮ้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  โอ้โห แม่สุดสวยงาม
เป็นไงบ้างอาเซน
แก้วก็แทบแย่ครับแก้วก็หนีไม่ทัน
ตกใจไหมตกใจไหม ไม่ตกใจเนาะดูต่อเลยเนาะ
แก้วบอกเบาๆ ออกเยอะเลย โอ้ ตัวไปมีตัวมา แย่แล้วล่ะแย่แล้วล่ะ น้องนัทครับน้องนัท ของไม้ตัวนั้นมาเปลี่ยนหน่อยแล้ว ไม้ตัวนี้รู้สึกว่า ขาดอ่อนแล้วล่ะ
มาแล้วมาอย่างใกล้แล้วเซนดูนะดูนะ
แม่มังกรอาจจะแสดงที่สุด หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ขอเสียงปรบมือให้มังกรชุดนี้หน่อย
มือหน่อยมือหน่อยเซน
ขอบคุณครั
โอ
บ
้
มังกรไปนอนแล้ว
อ้าว หลับไปแล้ว
นอนแล้ว ขอนอนหน่อยฮะ เหนื่อยแล้วมังกรเหนื่อยแล้ว ขอนอนหน่อย
มังกรกลับไปแล้ว เสร็จจากการดูสิงโตดูมังกรนะเซนมาซื้ออะไร ซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรสายไหมเหรอนี่ บวชปานภาวนามาตั้งแต่ ก่อนจะมาแล้วเนี่ยอยากได้กินสายไหม ได้แล้วสมใจ ครับ เอาเซนไป ไปยัง กินหมดไหมเนี่ยจะกินหมดไหม หมดนะ ตะกี้สิงโตมันเต้นยังไงสิงโตอ่ะ <laughs> ใช่เหรอ อืม
ไม่เป็นอ่ะ
เหรอ ไปไปไป อาเซนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับคลิปมาเที่ยวงานงิ้วมาดูสิงโตมาดูมังกรนะครับก็ไว้แต่เท่านี้เนาะเซนเนาะเอาบอกเพื่อนดิ กดติดตามด้วยเอา
สังเกตดูนะครับ
กดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งนะอาเซนด้วยนะครับบอกดิ
เวลาเล่นที่สูงๆอย่างนี้นะครับ
บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย
ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เรา